ตอนกลางคืนก็สวยไปอีกแบบนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องสไตล์เก๋เวรี่กู๊ดค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่บ้านแม่กำปอง อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้นะคะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะทุกคน ครอบครัวเรานะคะเดินทางมาเที่ยวแม่กำปองค่ะ มากันทั้งหมดเจ็ดคนค่ะ และทุกๆปีที่เรามานะคะก็จะมาพักกันที่นี่ เช่นเคยค่ะ บ้านพักทานทิพย์ริมน้ำค่ะ ที่นี่นะคะสามารถจอดรถได้ถึงสองคันค่ะทุกคน บ้านพักหลังใหญ่นะคะ มีห้องโถงค่ะ มีสองห้องนอน และก็ที่สำคัญค่ะ สามารถทำอาหารกินเองได้ด้วยนะคะ คุณพี่เจ้าของก็ใจดีมากๆเลยค่ะ เรามากันทั้งหมดเจ็ดคนนะคะ ก็รับกรุ๊ปเรากรุ๊ปเดียวเลยค่ะ ไม่ได้รับกรุ๊ปอื่นให้มาพักรวมกันเลยนะคะ บรรยากาศรอบๆบ้านพักนะคะ ก็จะมีลำธารค่ะอยู่ข้างๆนะคะ เป็นลำธารน้ำตกธรรมชาติค่ะไหลผ่านค่ะ ช่วงเวลาตอนกลางคืนนะคะ เรานอนเราก็จะได้ยินเสียงน้ำตกค่ะ ไหลอยู่ตลอดเวลานะคะ ฟังแล้วก็สบายใจไปอีกแบบค่ะทุกคน หลังจากเก็บข้าวของเข้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนค่ะออกไปเดินเล่นหาของกินกันก่อนค่ะ กินข้าวซอยไส้อั่วแหนมหมูไข่ปาล์มค่ะ เยอะแยะไปหมดค่ะ อยากกิน แล้วก็จะกลับไปทำอาหารที่บ้านกันต่อค่ะ ที่เดินเล่นนะคะ ก็ไปเจอนี่ค่ะ ขนมเปียงค่ะ เดี๋ยวให้ลูกสาวเป็นคนชิมค่ะ
อร่อยไหมคะลูก ขนมต้มที่เหนียวแล้วไม่ค่อยหวาน อ๋อ
เล่นกันต่อนะคะ เดินกลับบ้านกันค่ะ ก็มาแวะไหว้พระที่วัดแม่กำปองก่อนนะคะ ก่อนที่จะเดินกลับบ้านพักค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วค่ะ เดี๋ยวจะกลับไปตำส้มตำทำยำ แล้วก็ทำสุกี้ชาบูกินกันค่ะทุกคน อากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ ได้ทำอาหารซดอาหารร้อนๆนะคะ ก็คือ มีความสุขที่สุดเลยค่ะ และอีกอย่างนะคะ ก็มาช่วยกันทำอาหารกินค่ะ รู้สึกเหมือนว่าไม่ไม่ได้มาเที่ยวนะคะ รู้สึกเหมือนกลับมาบ้านแล้วก็มาทำกับข้าวกินกันกับพ่อแม่ที่บ้านค่ะ อารมณ์ก็ประมาณนั้นค่ะทุกคน มาพักยังไงนะคะ ได้ฟีลเหมือนกลับบ้านก็มาพักที่นี่ได้เลยค่ะ บ้านพักทานทิพย์ริมน้ำนะคะ ก็ทำเสร็จแล้วค่ะ หืม น่ากินนะคะ ส้มตำก็มีค่ะ ยำก็มี แล้วก็ได้แหนมหมูมาค่ะ ไส้อั่วก็ได้มานะทุกคน แต่ว่าถ่ายไม่ทันค่ะ เพราะว่าหิวกินกันหมดก่อนค่ะ ก็เหลือประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันนะคะ หลังจากกินข้าวเสร็จค่ะ ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ ก็จะออกไปเดินเล่นช่วงตอนกลางคืนกันค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นดูบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ที่เรามานะคะเป็นวันเคาน์ดาวน์ค่ะ ก็มีการจุดพลุจุดดอกไม้ไฟเสียงดังนะคะ ลูกสาวก็บอกว่ารีบกลับบ้านเถอะกลัวแล้ว ก็เลยต้องพาเดินกลับบ้านนะคะ ทุกคนเดินได้แป๊บเดียวค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศตอนกลางคืนก็สวยไปอีกแบบนะคะ ถึงบ้านพักเราแล้วทุกคนดูนะคะ หลังใหญ่มากๆเลยค่ะ บริเวณข้างล่างนะคะ สามารถทำอาหารนั่งทานอาหารค่ะ แล้วก็จอดรถได้ถึงสองคันค่ะ ใหญ่โตมากๆค่ะ ก็จะอาบน้ำเข้านอนก่อนค่ะ พรุ่งนี้เช้าต้องตื่นตีห้าครึ่งค่ะ จองรถไว้ไปเที่ยวกิวฟินนะคะ รถก็มารับตามเวลาค่ะ มาถึงกิวฟินค่ะ นักท่องเที่ยวหนาแน่นมากค่ะ ทุกคนก็มารอชมแสงแรกของปีกันนะคะ อากาศก็เย็นกำลังดีค่ะ ไม่หนาวมาก นี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศช่วงสายๆค่ะ ดอกไม้สวยงามเราก็มารอขึ้นรถที่เดิมนะคะ นั่งรถไปค่ะ ระหว่างทางค่ะ คุณลุงคนขับค่ะ ก็พาแวะเที่ยวน้ำตกแม่กำปองค่ะ เราก็เดินเข้าไปเที่ยวได้แป๊บเดียวนะคะ เนื่องจากว่ามีคนแก่ไปด้วยค่ะ ก็ไม่ได้เดินนานนะคะ จากนั้นก็นั่งรถกลับที่พักค่ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศสองข้างทางมาฝากค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน ถึงบ้านก็มาแข่งกันเป่าควันเล่นกับลูกค่ะ อากาศเย็นก็มาแข่งกันว่าใครจะเป่าควันออกจากปากได้มากกว่ากันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ของการมาพักผ่อนในสองวันหนึ่งคืนที่แม่กำปองค่ะ หวังว่าทุกคนจะถูกใจนะคะ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาเที่ยวแม่กำปองนะคะ สวัสดีค่ะ